รางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์ขอเชิญพบกับนางเอกเนื้อหอม มิ้นท์พิชยาวัฒนามนตรี และพระเอกหนุ่มมาดเนี้ยบ เติ้ลธนพล นิ่มไทยสุข
สวัสดีค่ะ มินพิชยาวัฒนามนตรีค่ะ
สวัสดีครับเติ้ลธนพลครับ มินครับ ถ้าจะพูดถึงหนุ่มที่ เจ้าเสน่ห์สักคนหนึ่งในดวงใจของมินเนี่ย มินจะได้ถึงใคร
มินนะคะ มินก็คิดถึงเดวิดแบ็คแฮมนะคะเพราะถึงขนาดแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วก็ยังฮอตไม่เลิกลานะคะ
ครับ อืม ถ้าอย่างนั้นเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่ารางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ได้แก่
ณเดชน์คูกิมิยะค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ เอ่อขอบคุณนะครับ TVPool ครับที่มอบรางวัลนี้ให้นะฮะ รวมถึงอยากจะขอบคุณนะครับเอ่อแฟนคลับนะครับ เพื่อนๆในวงการทุกๆคนนะครับ แล้วก็รวมถึงครอบครัวด้วยครับ ขอบคุณพี่ติ๋มครับ ขอบคุณพี่แจ๊กกะลีนครับ ขอบคุณพี่หมวยครับ ขอบคุณครับผม